การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนหลับพักผ่อนอยู่กลางป่าอย่างมีความสุข แต่แล้วก็มีเจ้าหนูตัวหนึ่ง วิ่งเล่นด้วยความซุกซน รบกวนราชสีห์ทำให้มันต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เจ้าป่ารู้สึกหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก
อืม อะไรเนี่ย มีอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รู้แล้วรู้แล้ว หนึ่ง สอง สามจะไม่ทนแล้วมานี่เลยรู้แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยว้าย
มานี่เลย
ว้ายว้ายช่วยด้วย
มาอย่าไปไหน
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วใช่ไหม
อยู่นี่
ว้า ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าตามอย่าตามมานะอย่าตามมานะ
มานี่
ช่วยด้วย
มานี่เลย
ช่วยด้วยอย่าตามมานะอย่าตามมานะเฮ้ย
มาจะหนีอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ย โอ้ยอย่าตามมานะอย่าตามมานะ
เออ รอตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มา
อ้า
จ้า
อย่าตามมา
มาเลย
อย่าตามมานะ
ในที่สุด ราชสีห์มันก็ใช้อุ้งเท้าตะครุบเจ้าหนูตัวนั้นด้วยความโมโห
มานี่เลยเจ้าหนูน้อยตัวกระจิตริดบังอาจมารบกวนการนอนของเรามานี่มาคุยกันก่อน
เออขอโทษครับท่านราชสีห์เออเราไม่ตั้งใจที่จะไปรบกวนเวลานอนของท่านเลยโปรดไว้ชีวิตเราแล้วเราจะมาช่วยท่านหากท่านมีเรื่องเดือดร้อนนะเราจะมาช่วยท่านได้เลยปล่อยเราไปเถอะนะตอนนี้ปล่อยเราไปเถอะ
โอ้ยเจ้าหนูน้อยเอ้ยไม่ได้ดูตัวเองเลยตัวแค่นี้นะจะมาช่วยชีวิตเราเออไปเถอะไม่หวังหรอกเรื่องจะมาช่วยชีวิตเราอะไปไปให้พ้นเลย
หลังจากนั้นไม่นาน ราชสีห์ก็ได้ออกล่าเหยื่อ แต่โชคร้ายไปติดบ่วงของนายพราน มันพยายามดิ้นให้หลุด ยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดแน่น
เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใครเอาบ่วงมาไว้ตรงนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครใครอยู่แถวนี้อ่ะ
นั่นใครอะใครเป็นอะไรตรงนั้นน่ะ
ช่วย
ฮะเอ๊ะ นั่นท่านราชสีห์นี่นา เฮ้ยไม่ทันการแล้วไปดูใกล้ๆดีกว่า
ช่วยด้วย ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ราชสีห์ร้องขอความช่วยเหลือด้วยความตกใจ เจ้าหนูได้ยินเสียงของราชสีห์จึงวิ่งเข้าไปหาราชสีห์ในทันที
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยเจ้าหนูมาพอดีแล้วเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูมาช่วยเราหน่อย
เป็นอะไรท่านไปโดนอะไรมาใครทำอะไรท่านไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยท่านเองมามาดูสิเกิดอะไรขึ้นกับท่านเนี่ย
ช่วยเราด้วยโอ
เฮ้ยได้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 
้ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยหนูเจ้าหนูตัวเล็กจะช่วยเราได้เย่เราเป็นอิสระแล
ได้ได้อุ๊ย โอ้ เอ๊ะเป็นยังไงถึงข้าจะตัวเล็กแค่นี้แต่ข้าก็ช่วยท่านได้มา
้ ว
มา มามานวดให้ข้าเร็วเร็วมา
เยี่ยมเออขอโทษนะที่วันนั้นน่ะเราไปดูถูกว่าเจ้าจะช่วยเหลือเราไม่ได
มา อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราจะเป็นเพื่อนรักกันนะต่อไปนี้นะท่านราชสีห์
้
รักนะ
เด็กๆได้ชมนิทานเรื่องนี้จบไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมาตอบคำถามให้คุณครูและเพื่อนๆดูนะคะว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ได้อะไรบ้างคะ